แม้ว่าศาลล้มละลายกลางจะสั่งให้ฟื้นฟูกิจการตามคำร้องขอนะครับแต่ว่าผู้บริหารสหกรณ์ก็ยังมีการบ้านต่อต้องไปจัดทำแผนฟื้นฟูมานำเสนอกับสำนักฟื้นฟูกิจการและก็ต้องให้ศาลพิจารณาแผนส่วนเจ้าหนี้ต้องแสดงตัวเพื่อจะขอรับการชำระหนี้คาดว่าจะเป็นต้นเดือนเมษายนนี้คุณกิติพรบุญอุ้มจะอธิบายขั้นตอนนับจากนี้ครับ
ค่ะสำหรับผู้ที่เป็นสมาชิกของสหกรณ์จะต้องยื่นแบบคำร้องขอรับชำระหนี้ภายในหนึ่งเดือนหลังจากที่มีประกาศจากราชกิจจานุเบกษาในคำสั่งของศาลล้มละลายกลางนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่กรมบังคับคดีก็คาดว่าจะมีการประกาศในวันที่เจ็ดเมษายนนี้ซึ่งนั่นหมายความว่าเจ้าหนี้จะต้องยื่นขอรับชำระหนี้ในระหว่างวันที่เจ็ดเมษายนถึงวันที่เจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดค่ะ ค่ะสำหรับประชาชนหรือสมาชิกสหกรณ์นะคะที่เป็นเจ้าหนี้ในกรณีนี้จะหมายถึงผู้ที่มีบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ไม่รวมผู้ถือหุ้นค่ะซึ่งขั้นตอนการรับชำระหนี้นะคะผู้เป็นเจ้าหนี้จะต้องขอเอกสารขอรับชำระหนี้ที่ศูนย์บังคับคดีส่วนหน้าที่มีการบริการใกล้บ้านได้ทั่วประเทศค่ะตัวเอกสารจะประกอบไปด้วยหนังสือคำขอรับชำระหนี้หรือเอกสารฟยี่สิบให้เจ้าหนี้กรอกข้อมูลส่วนตัวระบุคำสั่งของศาลล้มละลายกลางค่ะ นอกจากนี้ก็จะมีเอกสารฟยี่สิบกซึ่งตัวนี้เป็นเอกสารตารางรายละเอียดการคำนวณหนี้ให้ระบุจำนวนต้นเงินที่ค้างชำระจำนวนดอกเบี้ยแต่ดอกเบี้ยในกรณีนี้ให้คำนวณถึงวันที่ศาลมีคำสั่งให้ฟื้นฟูค่ะส่วนเอกสารแนบท้ายให้ระบุรายละเอียดหลักฐานประกอบหนี้ที่ยื่นขอรับชำระหนี้ในส่วนนี้ผู้เป็นเจ้าหนี้ต้องไม่ลืมนะคะว่าจะต้องยื่นเอกสารภายในวันที่เจ็ดเมษายนถึงวันที่เจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดค่ะซึ่งในกระบวนการขั้นตอนของผู้ขอรับชำระหนี้นะคะทางคณะกรรมการสหกรณ์ซึ่งเป็นผู้ทำแผนสามารถตรวจและโต้แย้งคำขอรับชำระหนี้ของเจ้าหนี้ได้ภายในสิบสี่วันค่ะ ค่ะมาดูกันที่กระบวนการฟื้นฟูกิจการของสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนคลองจั่นกันบ้างนะคะ ภายหลังที่ศาลล้มละลายกลางค่ะมีคำสั่งให้ฟื้นฟูกิจการและตั้งให้คณะกรรมการสหกรณ์ชุดปัจจุบันเป็นผู้ทำแผนในแผนฟื้นฟูกิจการตามกฎหมายมีระยะเวลาในการจัดทำแผนพร้อมกับสั่งให้สำนักงานฟื้นฟูกิจการกรมบังคับคดีภายในสามเดือนสามารถขอขยายเวลาในการส่งแผนได้สองครั้งโดยในแต่ละครั้งมีกรอบเวลาให้หนึ่งเดือนความหมายคือจะต้องส่งแผนให้กับสำนักฟื้นฟูกิจการภายในเก้าสิบวันนั่นเองค่ะ ส่วนขั้นตอนต่อจากตรงนี้นะคะก็จะเป็นการประชุมร่วมกันของผู้ทำแผนและเจ้าหนี้เพื่อพิจารณาแผนงานฟื้นฟูซึ่งหากเจ้าหนี้ยอมรับแผนที่สหกรณ์จัดทำเจ้าหน้าที่พิทักษ์ทรัพย์จะเป็นผู้นำแผนรายงานต่อศาลค่ะแต่หากเจ้าหนี้ไม่ยอมรับก็จะต้องมีการลงมติใหม่ว่าจะตั้งผู้ทำแผนขึ้นมาใหม่หรือไม่ค่ะ จากนั้นก็จะเข้าสู่การพิจารณาของศาลนะคะและก็จะมีการนัดฟังคำสั่งค่ะว่าจะเห็นชอบด้วยแผนงานฟื้นฟูกิจการของผู้ทำแผนหรือไม่หากศาลเห็นชอบแผนก็จะมีการแต่งตั้งผู้บริหารแผนโดยให้ระยะเวลาในการดำเนินการตามแผนและจัดการกิจการลูกหนี้เป็นเวลาสามปีต่อเนื่องไปจนถึงการฟื้นฟูดำเนินไปได้ผลสำเร็จตามแผนศาลจะมีคำสั่งยกเลิกการฟื้นฟูค่ะแต่หากไม่เป็นผลสำเร็จศาลจะนัดพิจารณาในสองกรณีคือสั่งยกเลิกฟื้นฟูกิจการหรือสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดค่ะ ขณะเดียวกันหากเป็นกรณีที่ศาลพิจารณาแผนและมีคำสั่งไม่เห็นชอบด้วยแผนกระบวนการจะสั้นลงในทันทีนะคะซึ่งจะเหลือเพียงสองแนวทางค่ะคือศาลจะสั่งยกเลิกคำสั่งให้ฟื้นฟูกิจการหรือสั่งพิทักษ์ทรัพย์โดยเด็ดขาดตามขั้นตอนทางกฎหมายค่ะซึ่งนั่นจะหมายถึงว่าผู้เสียหายหรือเจ้าหนี้จะต้องเริ่มต้นการฟ้องร้องสหกรณ์ให้เป็นคดีล้มละลายใหม่เนื่องจากว่าขณะนี้คดีไม่มีการฟ้องล้มละลายค้างอยู่ในศาลล้มละลายกลางนั่นเองค่ะ แต่ว่าในขั้นแรกนี้นะคะที่สุดแล้วคณะกรรมการสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนคลองจั่นจำกัดผู้ทำแผนฟื้นฟูกิจการในครั้งนี้จะเริ่มประชุมวางแผนงานฟื้นฟูกิจการในวันพรุ่งนี้ค่ะรวมถึงการติดตามเงินที่ถูกยักยอกออกไปก็ยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องค่ะซึ่งนัดไกล่เกลี่ยขอเงินคืนจากคู่กรณีจะมีขึ้นในครั้งที่สองในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ค่ะ
ขอบคุณคุณกิติพร